ใครฟันผุนะครับ ต้องดูคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ หมอจากจันทบุรีนะครับ ฟันผุเนี่ยมีหลายชนิดมากเลย เพื่อนๆอาจจะไม่รู้นะครับ แบบผุผิวๆผุลึกลงไปผุถึงโพรงประสาทฟันนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาจำแยกจำแนกให้ฟังนะครับ มีอยู่ทั้งหมด สี่ ชนิดครับ ผุแบบแรกเรียกว่า Enamel Caries นะครับ หรือว่าผุตรงเคลือบฟันที่เราเห็นในปากเนี่ยเป็นขาวๆเนี่ยนะครับ คือเคลือบฟันและรูปที่หนึ่งนะครับผุแบบผิวๆครับ อันนี้ไม่มีอาการอะไรเลยนะ เดินไปเดินมาไม่รู้ซะด้วยซ้ำครับว่าตัวเองฟันผุ บางคนผุเป็นสิบซี่นะครับ ก็ไม่รู้ ข้อที่สองนะครับ ชนิดที่สองคือ Dentin Caries ครับ คือผุถึงเนื้อฟันใต้เคลือบฟันนะครับ มันจะมีเนื้อฟันอยู่ ถ้าผุถึงตรงนี้นะครับ จะเสียวฟัน โดนน้ำเย็นก็เสียว เสียวบ้างไม่เสียวบ้าง กินหมูเหนียวเหนียว กินเนื้อเหนียวเหนียวก็เสียวนะครับ อันนี้ก็เริ่มไม่ดีแล้วครับ ต้องรีบไปอุด จริงๆตั้งแต่อันแรกก็ต้องรีบอุดแล้วนะครับ ชนิดที่สามนะครับ คือผุเป็น Pulpitis ผุทะลุโพรงประสาทฟันครับ อันนี้จะมีอาการปวดแล้วนะ อยู่เฉยๆคือปวดนะครับ ปวดเป็นบ้างหายบ้าง ปวดน้อยปวดมาก บางคนก็บุญเยอะครับ ไม่รู้สึกเลย อันดับที่สี่ครับ โหดสุดก็คือ Periapical Abscess ผุลึกทะลุโพรงประสาทฟันลงไปถึงล่างนะครับ เชื้อลงไปถึงล่างแล้วก็มีหนองอยู่ปลายล่าง บางคนหน้าบวมนะครับ อยู่ไม่ได้นะ อันนี้อันตรายมาก ต้องรีบไปหาหมอฟันนะครับ ต้องรีบหา